บนโซเชียลแชร์สาเหตุที่ทำให้รถผุกร่อน ชัวร์เหรอ เรามาคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท ตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญด้านยานยนต์ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่ทำให้รถผุบรรทุกสิ่งของที่มีความชื้น อย่างเช่นน้ำแข็งหรืออาหารทะเลจริงไหมครับ
จริงครับ เพราะว่ากระบะเหล็กเนี่ยโอกาสที่จะโดนพวกสิ่งที่เป็นเคมีต่างๆนะครับที่ใส่มาในตัวรถไม่ว่าจะเป็นน้ำเกลือต่างๆ หรือเมือกปลาต่างๆเนี่ยมันจะทำให้สีนี่เสื่อมสภาพได้ง่ายกว่า มีโอกาสผุได้ง่ายกว่าเมื่อใช้งานนานๆดังนั้นพวกนี้จะมีวิธีการป้องกันคือเปลี่ยนเป็นกระบะสแตนเลสหรือเป็นตู้สแตนเลสจะทนทานกว่าครับ
ถ้ากระบะผุแล้วจะทำให้ช่วงล่างของรถผุตามไปด้วยไหมครับ
สำหรับตัวกระบะที่ผุนะครับมีผลไหมมันก็มีเรื่องของโบนัสตรงนั้นคือส่งสัญญาณแล้วว่าต่อไปจะลามถึงแชสซีแต่โอกาสที่แชสซีหรือโครงรถเนี่ยจะมีการกัดกร่อนเนี่ยก็ใช้เวลานานเนื่องจากอะไรวัสดุเขามีคุณภาพสูงพอนะครับในการป้องกันการกร่อนได้ระดับหนึ่งนะครับได้ระดับหนึ่งเท่านั้น
ดังนั้นสรุปแล้วสาเหตุที่ทำให้รถผุกร่อนแบบที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ประเด็นของที่แชร์กันมานะครับจริงครับสามารถแชร์ต่อได้ครับ
สิ่งของทุกอย่างมีวันเสื่อมสภาพใช้งานอย่างทนุถนอมและดูแลเมื่อถึงระยะที่กำหนดนะครับ